สวัสดีครับนะเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องนะครับ Big M นะครับฝาแดงจอโค้งนะครับปี 95 นะครับตัวนี้ได้ปลายปี นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง ให้ฟังกันครับผม ได้เป็นพวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นนะครับอันนี้ เครื่องฟิตติดง่ายนะครับ เครื่องฟิตติดง่ายภายในสะอาดสะอ้านนะครับสวยงามได้เป็นจอโค้ง นะครับยอดนิยมครับ สุดทนสุดประหยัดครับได้ power นะครับตัวนี้ power เครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆนะครับตามสไตล์นะครับ Big M ฝาแดงนะครับคันนี้ เครื่องฝาแดง BD 25 เครื่องดีนะครับไม่ไอไม่ดันครับไม่ไอไม่ดันขับไกลสบาย สวัสดีครับแฟนเพจรถบ้านสุขใจครับวันนี้ได้ นิสสันนะครับ Big M ฝาแดงนะครับจอโค้ง ปี 1995 นะครับปลายปี เป็นจอโค้งนะครับ พาชมสีสันรอบๆคันนะครับ ได้แม็กยางนะครับ ดอกหนาใช้งานสบายครับคันนี้ สีสันรอบคันนะครับ คันนี้ได้พร้อมคอกเลสนะครับลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับ พาชมสีสันกันก่อนนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งาน คอกบรรทุกใช้งานนะครับลงเล่มให้ เรียบร้อยครับพาดูสีสันครับผม มีตำหนิบ้างนะครับนะ ตามอายุการใช้งานนะครับ ได้เป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับตัวนี้ ทนประหยัดนะครับขับใกล้ขับไกลได้สบาย ใครสนใจนะครับคันนี้อยู่สุพรรณบุรีครับผม นะแวะเข้ามาดูกันได้นะครับ พามาชมภายในกันครับ ภายในได้ทรงเดิมๆครับผมได้พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับนะเกียร์ชิดดีนะครับขับไกลสบายภาษี67นะตัวนี้ต้องต่อภาษีเอาหน่อยนะครับ ภาษี67ขาดไม่เกินนะครับ ภายในยังได้เดิมๆครับ สะอาดสวยงามน่าใช้ได้จอโค้งนะครับแผงประตู เครื่องเกียร์ดีครับ ขับไกลสบาย กระบะมีแม็กไลเนอร์พร้อมคอกลงเล่ม ให้เรียบร้อยนะครับ ชุดโอมเอกสารพร้อมนะครับใครสนใจ Big M ฝาแดงคันนี้นะครับ มาดูรถกันได้ครับอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ